ลิเวอร์พูลเพื่อนรัก
ที่รักเก็บ 30,000 นะเสื้อแบบนี้ไม่เข้าไทยแล้วเขาเรียกว่าเป็ดหรืออะไรเป็ดหรือหงส์
อันนี้ลิเวอร์ เป็ด นกเป็ดน้ำ
ลิขสิทธิ์แท้นะทุกคน
ใช่ลิขสิทธิ์
2,900 สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายหรือว่า สิบหมื่น นะวันนี้ครับเราอยู่ที่อารีครับไง ผมจะมาเรียกชุดกีฬาเป็นชุดนักฟุตบอลวันนี้ผมอยู่สาขาเมกะบางนานะครับวันนี้ผมมันแบบมันมีคู่กรณีเราที่ต้องมาซื้อเสื้อเพื่อใส่มานี่
เรียกกูว่าคู่กรณี
คู่กรณีเพราะว่าเราเคยท้ากันแล้วว่าแมนยูกับแมนซิตี้เตะกันใครจะเป็นผู้ชนะตัดช่วงนั้นมาใส่หน่อยถ้าเกิดทีมแมนซิตี้แพ้ผมยอมใส่เสื้อแมนยู10
เออ
คลิปเวลาเปิดคลิปเสร็จแล้วพูดว่าแมนยูทีมรักอย่างนี้เลย
เอาเหมือนกัน
แต่ผมเสียสละไม่ต้องใส่เสื้อแมนซิตี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า
10 คลิปเลยวะ เดี๋ยว
ไม่ใช่ซื้อเสื้อแมนซิตี้นะซื้อเสื้อลิเวอร์พูลไปดูเลยไปดูเลยไปดู
เดี๋ยวกูแพ้แมนซิตี้ไงแต่ดูกูนึกซื้อเสื้อลิเวอร์พูล
ต้องใส่ลิเวอร์พูลเพื่อเราสัญญากันไปแล้วอาลีเนี่ยตอนนี้เขามีเสื้อฤดูกาลใหม่แล้ว
เสื้อ ใช่แล้วออกแล้วใช้คำว่าสโมสรเปิดปุ๊บอาลีมาปั๊บเลย
มาปั๊บเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันมีของอะไรบ้างแต่พูดก่อนคือผมมาทั้งทีอ่ะผมก็อยากได้ทั้งรองเท้าทั้งเป็นเสื้อบอลเสื้ออะไรเพราะว่าผมก็ต้องมาซื้อเสื้อแชมป์อยู่แล้วเลสเตอร์ผมก็ยังจะซื้ออยู่ผมก็เอาเดี๋ยวเราดิ่งๆไปหาคู่กรณีกัน
ทันทีเลย มา ยิงดึงหาคู่กรณีเลยวะ
ไปดู เราจะเขามีทั้งรองเท้าสตาร์ทสองข้างเลยนะ
อุ้ยเนี่ยอันนี้เรียกว่าเป็นเสื้อที่เปิดมาท้ายฤดูกาลละแมนยูเลโทอันนี้ไม่ใช่เสื้อแมนยูของฤดูกาลนี้เสื้อเชียร์
เสื้อใหม่ เสื้อเชียร์
ซึ่งเขาทำแนวแบบ80 สวยมาก
เท่นะ สำหรับผมถ้าเกิดผมเชียร์แมนยูผมก็จะซื้อตัวนี้ด้วยนะ
อันนี้พี่ เอาจริงอันนี้พี่อยากได้แล้วคือแบบนี้เขามีแบบ detail อะไรต่างๆด้วย
เท่มาก
จำตอนที่เราไปอังกฤษได้ปะเสื้อแมนยูที่อังกฤษอะแพงกว่าที่อาลีนะ
ใช่ ใช่เอามาเรามาดูคู่กรณีดีกว่ามา
แม่งเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเป็ดหรืออะไรเป็ดหรือหงส์
เป็ด นกเป็ดน้ำ
ไม่ใช่นี่หุ้ยลด 30% ด้วย
อันนี้เป็นฤดูกาลของหุ้ย
อันนี้ฤดูกาลเก่าไหม
และเกรด player ด้วยนะ
ใช่นี่ดูอู้ตอนนี้ลด 30% อย่าเพิ่งอันนี้คือใหม่
ใช่นี่ลด 30% อันนี้คือตัวใหม่
อันนี้คือตัวใหม่อันนี้คือตัวเก่า
อู้สีเขาเพิ่มสีให้แดงแป๊ดขึ้นมากเลย่นะ
ใช แต่ก็สวยนะพี่เอ็มอ่ะใส่ตัวเก่าตัวใหม่ได้หมดไม่ติดแต่ขอแค่ติดแค่ว่าใส่เสร็จแล้วปุ๊บ ลิเวอร์พูลทีมรัก <laughs> มาเดี๋ยวดู
เอาปีใหม่เอาปีใหม่พี่ปีใหม่อุ้ย
เอาพี่ใหม่นะพี่เอ็มเอาพี่ใหม่เดี๋ยวดูต้องดูสายก่อน
อันนี้เกรดแฟนบอล
อันนี้เกรดแฟนบอล
อ่ะฮะส่วนนี้เกรดนักเตะเกรด
อันนี้เกรดนักเตะ
player 4,600
4,600 ต่างประเทศก็ราคาใกล้เคียงนี้ก็แพงกว่านี้ด้วยบางที
แพง ใช่ แอบแพงด้วยแอบแพงด้วย
ใช่เพราะว่าผมไปเช็คแล้วตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปซื้อที่อังกฤษ
คิดไปที่นู่นใช่
มันจะถูกกว่าไทยไม่ใช่ราคาใกล้เคียงกันไม่แตกต่างมันมากเท่าไหร่
ไอ้ว่าบวกตั๋วเครื่องบินไปที่บวกที่พักก็แพงกว่า
โอแพง เราซื้อที่อาลีจบเลยมีครบทุกอย่างเสื้อแชมป์ดีมากเนื้อผ้าโคตรดี
นี่ เขายังสามารถนี่ด้วยสกรีน
เอาสกรีน
อันนี้เป็นฟอนต์ลิขสิทธิ์นะฟอนต์ลิขสิทธิ์จากทางพรีเมียร์ลีกใช่เขาสามารถติด
ได้ เนอะ
arm ได้ด้วย
ใส่ชื่อตัวเองใส่เบอร์ที่เราชอบก็ได้ไม่ใช่ของนี้สิเขาแจ้งจับเลยนะ
แจ้งจับแจ้งจับสิอันนี้ลิขสิทธิ์นะครับ
อันนี้คือฟอนต์ ชุดเก่าก็ยังเหลือ
ใช่
เท่แต่ก็ยังเท่อยู่นะทีมแมนยูเนี่ยไม่ค่อยลดเพราะมันขายดี
แล้วชุดเก่าลดราคานะ เสื้อขายดีก็ทีมชั้นนำก็อย่างนี้แหละ
ไม่แต่ก็ยังมีรถช่วงนี้เขายังมีรถอยู่แต่บอกว่ามีหลายทีมนะลีกต่างประเทศมีลีกเยอะแยะเนาะนู่น
เสื้อซ้อมยังมี
เชื่อของแมนยูเสื้อซ้อมอันนี้ชุดใหม่ใช่ไหม
อันนี้หายากนะครับ ใช่ชุดใหม่แล้ว
ของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับดูโคตรเท่นะ
อาร์เซนอล อุ้ยสีทองนะเขาอันนี้ปีนี้ทำเป็นสีทอง
เท่นะใช่ ทองทองนะ
ใช่ไหม
เนี่ยดูนี่มันออกทองทองนะคือแบบมันมีเยอะแล้วก็มีบาเยิร์นคืออันนี้คือชุดใหม่นะที่ผมพามาดูจริงๆนะผมอยากได้นี้นะพี่เอ็มอันนี้ไม่ใช่ชุดใหม่ชุดเก่าอยู่
เออ นิวคาสเซิลนิวชุดเก่า
นิวคาสเซิล
แต่สวยคนซื้อพี่ว่าจะขายดีขึ้นเพราะว่าเขาได้ไปเตะยูฟ่าเตะ UCL
ใช่ผมว่าน่าจะเอานะเนี่ยมีชุดเชียร์มีชุดซ้อมมีอะไรเยอะแยะเลยทีมพี่เนไปเชียร์นอริชก็มี
เฮ้ย นอริช เออ
เยอะนะทุกคนมีเสื้อบอลเยอะโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่เอ็มต้องไปสั่งเสื้อแล้วก็น่าจะเป็นเสื้อลิเวอร์พูล
ได้เดี๋ยวไปดูเสื้อทีมชาติไหมเสื้อทีมชาติก็มีบอลโลก
มี อันนี้ผมพาทุกคนแบบมาดูแบบติดเลยนะไอ้ฝรั่งเศสไอ้อันนี้คือฮอลแลนด์แล้วก็มีทีมชาติไทยด้วยครับทุกคนดูมีหลายอย่างมากดูสวยมากนะ
ได้ ฮอลแลนด์ สวย
ทีมชาติไทยชุดใหม่คือดีนะคือเนื้อผ้าโคตรดีที่ผมใส่
เออเนื้อผ้าดีมากมีหลายทีมชาติด้วยแล้ว
แล้วตัวนี้คือมีของปารีสด้วย
ปีนี้เลยเพิ่งออกมาใช่
ปีนี้นะ แล้วเชลซีของปีที่แล้วไหมหรือปีนี้ปีที่แล้วไหม
เชลซีปีที่แล้วครับ
แต่กำลังเข้ามามันกำลังทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
คือต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอาลีไม่มีของมันต้องรอทางสโมสร official
ใช่เรามาเปิดก่อนไม่ได้โดนลิขสิทธิ์นะ
แต่บอกเลยว่าอาลีเนี่ยคือเร็วเปิดปุ๊บกลางคืนปุ๊บ
เร็วสุดในไทย ออกเลยใช่
เช้าวันต่อไปคุณเดินเข้าช็อปเลย
ใช่
นัดชิง
เนี่ย
UCL ปีนี้ใช่ไหมนี่คือลูกฟุตบอลที่เขาจะใช้เตะแบบนี้เลยดูลายเห็นไหมที่อิสตันบูล
น่ะ ใช่เป็นดาว
เป็นไง สวยไหม
สวยนะแล้วก็มันจะคู่กับ
เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะอยู่กับอินเตอร์ก็ได้นะ
ไม่เดอะบอยอาจจะถือลูกบอลอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าได้ลูกบอลกลับบ้านแฮตทริก
มันอาจจะไม่3แชมป์ก็ได้หรอก โอ้ยเกินไป
คนที่มาส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซื้อเสื้อเพราะว่ามันมีทั้งรองเท้าสตาร์ทมีทั้งชุดเลยผมชอบมากที่สุดที่ผมเข้ามานะรองเท้าสตาร์ทไปดูกันตอนนี้ครับผมมาโซนรองเท้าสตาร์ทนะคือแบบมันมีเยอะมากแล้วแต่คนที่อยากได้พี่เอ็มตอนที่พี่เอ็มเตะบอลอยู่พี่เอ็มใส่รองเท้าสตาร์ทยี่ห้ออะไร
เอาจริงอ่ะดังๆอ่ะในยุคพี่ก็คือ
อันนะ
Adidas Predator
อาดิดาสแต่ที่ผมใส่เตะตอนนี้นะถ้าเกิดเป็นหญ้าจริงผมจะใส่แบบตัวนี้สีขาวแต่หญ้าเทียมผมไม่เคยใส่ตัวนี้เพราะมันเป็นปุ่มดูมันเป็นปุ่มมาแบบว่าปุ่มดีเขาเรียกปุ่มดีแล้วอีกตัวหนึ่งผมคือแบบนี้เป็นร้อยปุ่มแต่นี้ไม่ใช่ร้อยปุ่มอันนี้มันคือปุ่มอีกแบบหนึ่งผมก็จะมีคู่นี้อยู่ออฟฟิศเหมือนกันผมก็จะซื้ออีกคู่หนึ่งอยู่นู้นฝั่งนู้นคือ Adidas ผมจะดูฝั่งนู้นแต่ผมแนะนำก่อนนี้คือรองเท้าของมิซูโน่ออกมาใหม่ครับรุ่นนี้ครับตัวนี้ครับออกมาคือของลามอนนะครับคือตัวนี้ราคา 10,000 บาทนะคือแบบว่าโคตรโหด
ตัวนี้ เควินเดอบอยแล้วไม่ใช่แค่เดอบอยนะฮาแลนด์ก็เพิ่งหันมาใส่
ให้ใส่ตัวนี้เหรอ
ทีมเดียวกันมาชวนมันมาใส่
โคตรเท่เลยนะเนี่ย ผมเลยเลือกตัวนี้ไว้พี่ดูสองตัวไว้
อู้สวยอะโคปา
ดูตัวนี้กับตัวนี้
ดูรองเท้ามึงก่อน ทำไม ไม่เอารองเท้าให้มาใส่
ออฟฟิศอะใส่ไหนใส่ได้ก็ใส่เลย
ระหว่างที่นายกำลังลองรองเท้านะนี่ผมเพิ่งเห็นถุงมืออันนี้ถุงมือ Predator เดเคอาร์ใช้เตอร์เตเกนใช้นอยเออร์ก็ใช้โกดับโลก็ใช้เห็นไหมแต่อลิสันไม่ใช้หรอก <laughs> ยอนอกจากรองเท้าสตาร์ทเนี่ยเขาจะมีรองเท้าพวกเป็นรองเท้าฟุตซอลด้วยนี่มีหลายแบบเลยนะราคาไม่แพงนะจริงๆราคาไม่แพง อันนี้คือเป็นเสื้อไทยลีกแต่อันนี้เป็นฤดูกาลที่เพิ่งจบไปเขามีหลายทีมมากเลยนะมีไซส์เด็กมีไซส์แบบครบทุกไซส์ผู้หญิงผู้ชายมีหมดเขามีหลายอย่างมันไม่ได้มีแค่แบบเสื้อบอลหรือเสื้อเขาเรียกว่าอะไรเสื้อออกกำลังกายเขามีแบบเสื้อที่เป็นเสื้อแฟชั่นด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งเสื้อแฟชั่นดีกว่านี่อย่างฝั่งนี้อันนี้เป็นเสื้อที่เขา collab กับ Indigo Skin งง หลายคนงง Indigo Skin คืออะไร Indigo Skin คือแบรนด์ยีนคนไทยดูสังเกตลวดลายเขาจะทำเป็นลวดลายน้ำลวดลายเหมือนปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยของดีมากๆอันนี้จริงเขา X อะไรแบรนด์มากอย่างอันล่าสุดที่เพิ่งเห็นไปคือ X Titan ไอ้การ์ตูนไททันเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้เขาเรียกว่า Palette Collection อันนี้เป็น palette ตัวใหม่ของอาลีเลยก็จะเป็นเสื้อแบบสีรุ้งๆเห็นไหมLGBTQ สวยนะเนื้อผ้าดีมากเนี่ย
นุ่มจัด
นุ่มจัดเลยเนื้อผ้านุ่มจัดเลยมันไม่ได้มีแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรเสื้อบอลอ่ะคือแบบแฟชั่นเขาก็มีอันนี้ Attack on Titan เนี่ยอ่ะใครเป็นแฟนการ์ตูนก็มาจับจองได้แล้วได้ดูไหม
ไม่เคยดู
พี่ก็ไม่เคยดู ไม่เคยดู
แต่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมีเสื้อบอลด้านหน้าด้วยนะที่เป็น Attack on Titan ว่าที่เป็นลายๆกล้ามเนื้อ
ใช่เหรอ เท่นี่อันนี้เรียกว่าเป็นอันที่พี่ใส่ตอนที่ไปอังกฤษคือถ้าใครเห็นอะตอนที่ผมกับนายไปอังกฤษผมจะใส่พวกกางเกงขายาวแต่นี้ไซส์เล็กนะผมจะใส่กางเกงขายาวแบบนี้ของอลิดีมากผ้าโคตรดีตอนที่ไปใส่อังกฤษอะอันนั้นคือรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้ไอตัว hood แค่นี้อยู่เลยกันหนาวอยู่ได้สบายเลยตอนนั้นรู้สึกประมาณแบบ8องศาเองคุณภาพผ้าเขาดีมากเอาจริง
คือตอนนี้นะพี่เขาจะให้ความรู้ด้วยบางคนที่จะซื้อไปเตะบอลเขาจะถามว่าจะเตะหญ้าจริงหรือหญ้าเทียมใช่ไหมพี่เพราะมันมีปุ่มบอกนะพี่แนะนำให้ผมหน่อย
ใช่ ถ้าเล่นหญ้าจริงอ่ะหญ้าเทียมอ่ะ
ครับ
บางคนไม่ชอบพื้นร้อยปุ่ม
ใช่ครับ
ชอบเป็นปุ่มสตาร์ทมันก็จะมีเขาเรียกว่า
ปุ่มสตาร์ท
AG
AG นี่คือปุ่ม AG
ใช่ แต่ AG Adidas จะเป็นปุ่มใบมีด
เป็นปุ่มใบมีด
ขนาดปุ่มมันก็จะต่างกัน
อันนี้คือหญ้าจริงอันนี้คือหญ้าเทียม
แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยก็จะเรียกร้อยปุ่ม
ร้อยปุ่มแต่มันจะลื่น
อ๋อนี่คือรอยปุ่ม
บางสนามที่เขาไม่ดีมันจะลื่นแต่อย่างเงี้ยไม่ลื่นแต่ที่ตัวผมดูอยู่
ใช่ มันจะเรียก FG
FG ผมน่าจะเปลี่ยนไปเอาตัวนี้เพราะว่าต่อไปผมน่าจะไปเล่นย่านจริงด้วยนี่ทุกคนได้แล้วน่าจะคู่นี้แหละดีมาก โคตรดีเลยผมซื้อบ่อยจนเมียด่าแล้วในรองเท้าเนี่ย
ว่า บอกเมียไปเนี่ยมาซื้อเนี่ย
ไม่บอกดิไม่บอกดิบอกสปอนเซอร์ดิ
<laughs> ไม่บอกเหรอ
สปอนเซอร์เพราะผมมาซื้อมิซูโน่อันนั้น10,000ไอตัวที่ผมใส่หมื่นนะ
อ่าฮะ
แล้วไอมิซูโน่100ปุ่มนั้นคือ 6,000
เสียรองเท้าซะไปเท่าไหร่เนี่ย
โอ้หลายหมื่นหลายหมื่น
หลายหมื่นอยู่นะ
หลายหมื่นหลายหมื่น
วันนี้ก็อีก10,000
อันนี้ต้องชุบไว้ เนี่ยโคตรเท่
เยโด
น่าจะเอาตัวนี้แหละแบบนี้แหละ
ลายมันทำเหมือนไอ้นี่เลยสนามที่เป็นช่วงที่เราเข้าไปอ่ะ
เออใช่
แล้วจะมีช่วงโค้งๆของสนามที่เป็นโค้ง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 อ่ะ
บอกเมียว่า200-300
โอ้โหเสื้อบอล2-3ตัว
ไม่เอาแบบว่าไม่ถึงพัน แต่ที่จริงราคานี่คือลิขสิทธิ์แท้นะทุกคน
ใช่ลิขสิทธิ์แท้ก็ถูกกว่าที่เราไปมา
2,900 เออใช่โอเคไปนะผมน่าจะเอาตัวนี้เพียง
ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราเลือกกันคนละตัว2ตัวแล้วก็เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ดีกว่าจะบอกแม่นาย
ผมบอกไว้ก่อนนะเสื้อแมนยูเสื้อแบบนี้ไม่เข้าไทยแล้ว
อันนี้เรียก ใช่
แล้วตอนนี้ร้านอลิสาขาบางนาเหลือแค่นี้แล้วใครที่ดูคลิปนี้แล้วอยากได้คนมาซื้อก่อนเลยนะ
คือ อันเนี้ยแม่งเป็นความผิดพลาดเลยพี่เห็นตั้งแต่ตอนที่เขาติดต่อมาแล้วตั้งใจเลยว่าเนี่ยหนึ่งตัวที่จะเอา
ใช่ เออ เออ อ่า
หนึ่งตัวเลยที่จะมา
อ่า
พี่ก็ไม่ได้จองเขาไว้อันนี้คือข้อเสียนะคุณอยากได้ต้องรีบมานะก็คือตอนนี้ไม่มีสต็อกแล้วตอนนี้เหลือไซส์เล็กละเหลือไซส์แบบ
จริงๆเนี่ยผมก็อยากได้นะ
ML ไซส์ S อะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่เอาแฟนคลับแมนยูด่าผมเยอะไม่เอาแล้วไม่ใส่แล้วมันหายากมากนะแต่ไม่เอา เอาปะแรกกันเลยปะแรกกันเลยคลิปแรกกันเลยปะเร็ว
ไม่คุ้นเคยเลย
ปะเร็วปะแรกกันเนอะ
อะไร
ลิเวอร์พูลที่รัก
ปะแรกกัน
ทีมแรกเลยเหรอนับหนึ่ง
อันนี้ที่แรกนับหนึ่งโอเคทีมรักด้วยนะ
เลยนะ
ลิเวอร์พูลทีมรัก
ปะเร็วปะเร็ว
ไม่เลย
ปะเร็ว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 
จ่อเลยนะ
ลิเวอร์พูลเพื่อนรัก
ทีมรักทีมรัก
ไม่ เอาใหม่เอาใหม่โจ๊กใหม่ด้วยเอา
ทีมรักเร็วไม่ได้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 
ต้องทีมเหรอ
ทีมรักทีมรักทีมรัก
ลิเวอร์พูลทีมรัก
เออมันได้อย่างนั้นสิ เยี่ยมปะ
ไม่คุ้นเคยเลยไม่คุ้นเคยเลย10 คลิปไปเดี๋ยวนับหนึ่งกันนะนับหนึ่งแล้วนะโอเคเดี๋ยวเสื้อเขาดีเสื้อเขาดี
ตอนนี้ก็ได้ของเนี่ยรวมๆกันก็เก็บ 30,000 นะแต่ของผมส่วนตัวคนเดียวก็เก็บ 20,000
ใช่ นายเสื้อบอลนายแพงนาย หยิบสตาร์มาแพง
ไปไม่เป็นไร
แต่ว่า จริงถ้าอยากจะมาแบบซื้อพวกอุปกรณ์กีฬายังไงต้องอาลี
ใช่ ใช่
ยิงเสื้อบอลยังไงก็ต้องอาลี
ถ้าเกิดสมัครเป็นสมาชิกเขาจะมีส่วนลด 10% หรือ 20% ที่ให้สมัครสมาชิก
ล่าสุดนี่กิจกรรมของเขาซื้อสินค้าภายในร้านอาลีลุ้นรับเสื้ออาร์เซนอลปีล่าสุด
โอ้
ได้ลายเซ็นเอเบโนปาตีเปอร์เต
เชี่ยโคตรโหดเนาะ
ตำนานอาร์เซนอลนะ
ใครที่อยู่ใกล้มันก็มีหลายสาขานะมีอาลีบางนา มีอาลีสยามมีเยอะมากทุกคนสามารถดูได้เลยแล้วก็เสื้อบอลหรือว่าอุปกรณ์กีฬาอาลีครับดีครับไป
ใช่ เฟน โทรหาอายดิ
พี่ไอเหรอ
ให้อายได้มาเห็นโค้ชนายเนี่ยวันนี้เสียตังค์ไปเท่าไหร่
อะไรวันนี้ โอ้โหเขาจัดรองเท้ามาด้วยคู่หนึ่ง
เดี๋ยวโทรหาอายก่อน อาย
ว่า
เนี่ย
เอาพี่เรียกหนูมาทำไมเนี่ย
ไอ้นายไม่ลืมของเนี่ยมาเอาของนายมาหน่อยเนี่ย
อื้อหือ
อันนี้รองเท้าเนี่ยคู่ใหม่เนี่ยนายไปถอยมาเลยนี่
อื้อหือ
นี่คู่นี้ 15,000
จริงเหรอ
พี่บอกแล้วว่าอย่าซื้ออย่าซื้อนายไม่ฟังพี่เลยจริง
หนูต้องเชื่อพี่ไหมเนี่ย
อ้าวไม่เชื่อละเนี่ยของมันเนี่ยใช่ของพี่เนี่ยอันนี้ของมาเนี่ย
ไม่ไอบอกพี่บอกว่าอย่าซื้ออย่าซื้อเนี่ยหนูต้องเชื่อพี่ใช่ไหม
จริงจริงจริงเชื่อใช่นี่เห็นไหมพี่มีแค่ของไอ้นี่ของพี่อันนั้นของนาย
ตัวเดียวเนี่ยเสื้อ
หมดนี้เลยเหรอ
เขามีคนละถุงดูนายดินายสองถุงคนเดียว
ได้ อ๋อ
พี่เอ็มแล้วเมียผมไปถือของผมมาทำไมเนี่ยบอกว่าอย่าบอกเมียแล้วเอามาทำไมมานี่สปอนเซอร์
เอ็มไม่ได้บอก
สปอนเซอร์ดิ
ไม่บอกอ่ะ
สปอนเซอร์
ของแก
ใคร
ของพี่เอ็มพี่เอ็มบอกว่าถือมาให้หน่อยนายไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อยใช้เงินประหยัดจะตาย
น่ะ เอาได้
เป็นไรหรือเปล่า
ขอโทษ
เป็นไรหรือเปล่า
พี่เอ็มบอกว่าไง
พี่เอ็มบอกว่าถือไปให้พี่หน่อยพี่จะไปเข้าห้องน้ำ
พี่เอ็มกวนตีนผมแล้ว
เป็นไร
ไม่เป็นไร
เป็นไรร้อนตัว
เอามา ไม่กี่บาทเขาให้
ของพี่เอ็ม
ของนาย
ลอง
นี่อย่าบอกราคาบอกราคาอันนี้รู้ไหมคุณอะไรอ่ะให้ถ่าย
อุ้ยซื้อให้น้องเหรอ
200 เรื่องเขาซื้อมาฝาก
น
โอี่้ย
ซื้อมาฝากซื้อมาฝาก
ตัวนี้ผมเห็นในช็อปเป็นหมื่นพี่
เป็นหมื่น
อันนี้8,500
8,500เอง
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 ใช่ นี่เสื้อแชมป์2,900
ขอทีนึงได้ไหม
ดีไปไกลๆเดี๋ยวมันเหนียวมัน
เก่ง
โอ้
เก่งเก่งเก่งตอนแรกก็จะดีอยู่แล้วนะ
โห เว้ยโอ้แต่สวย
นี่อันนี้ตัวท็อปเลยนะ
ใช่ตัวท็อปดีเลย
เพราะว่าเห็นยางไงเขาเรียกตัว
ใช่
มันมีแบบ
ท็อป
ดีแบบตัวนี้ดีมากเลย
หยุดพูดเถอะยังพูดยังปวดใจ
คู่เก่ายังใส่ไม่คุ้มเลย
เออคู่ก่อนยังไม่ได้ใส่เลย
พี่นายเสื้อหมดแล้วมีอีกวะ
ซื้อมา มีเยอะทำอะไรไม่ได้หรอกบอกเก่าเกม
ใส่แล้วเก่งขึ้นเหรอ
ใส่แล้วก็ผิว
เดี๋ยวจะ ได้ละ
เราที่โกเมียเลย มือแบบปัดปัดตลอดเลย
เป็นทีมต่อยมวยต่อยมวยเป็นโอเคแค่นี้ป่ะนี่นะพี่เอ็มนะบอกเมียอะไร
เออ
อ๋อยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรก็ชมรองเท้าอยู่
โทรศัพท์ทำไม โทรศัพท์ทำไม
เครื่องไหนเครื่องไหนก็ได้ไอ้เครื่องใหญ่ก็ได้
โดนแน่โดนเช็คแน่ผมเปลี่ยนเครื่องแล้วผมเปลี่ยนเครื่องแล้ว
บอกกันนะ พี่เอ็มอะโดนนะที่บอกให้เอาอย่าบอกเมียอย่าบอกเมียตาซึมมาเยอะแล้วไงอย่าพี่เอ็มนะอย่าเอาแก้แค้นแก้แค้นเกม
พี่เอ็มหนักกว่าอีก
ไม่หนักหรอกหยอกเติมเกม
ไม่ใช่เดี๋ยวแกเห็นแมตช์อื่นไงแมตช์
อ๋อ
ที่นี่บอกว่าอุ้ยพี่เพิ่งเล่นเกมเหมือนฟีฟ่าออนไลน์อะ
เออ
เมียไม่รู้เติมไปเป็นหมื่น
ใช่เหรอ
ใช่เพื่อเข้าทีมเขาอยู่ในทีมที่โหดแต่ว่าบอกเมียว่าเอ้ยสปอนเซอร์ให้จริงๆเติมเกม
อ๋อ
เติมเอง
เติมเองใช่เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
สงสัยเรา
โดนแน่
ต้องหาแมตช์เล่นเขาแล้ว
ต้องหาแมตช์เล่นกันแล้วโอเคไปพอนี่สวยครับจากอาลีนะ
ต้องหาแมตช์เล่น